เอาละครับผมก็ขอไม่สวัสดีคนดูทุกคนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมสวัสดีเนี่ย ก็ไม่น่ามีใครสวัสดีผมเหมือนกันนะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ หาเจ้าภาษาไอเทมภาษามังกรนะครับ แล้วก็วิธีการใส่ gem นะครับ แต่ละสายเนาะโอเค อันดับแรกนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการหามังกร เอ้ย หาภาษามังกรก่อนแล้วกันมันง่ายดีเนาะโอเค แล้วก็เข้าใจง่ายด้วย นี่ครับ ผมก็มีทางด้านของแหวนแล้วนะ ก็ status ก็เพิ่มเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการหานะครับ ไปที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็ไปการท้าดวลนะครับ มันจะเป็นการลงดันนั่นเองนะครับ ก็ให้เราไปลงดันให้ครบให้หมดเลยนะครับ มันมีโอกาสสุ่ม drop นะ เนี่ยคือมีโอกาสสุ่ม drop หมดนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ถึงมันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่มันก็มีนะ ผมก็ได้มาอยู่ แต่ก็ระวังนะครับ ลงดันเนี่ยค่อนข้างยากนะ แล้วก็ เอ้ย เมียงเปาขอรับก่อน โอเค ก็ไปที่ เจ้าสิ่งนี้ครับ ทีมล่ามังกรเนาะ ก็ให้เก็บเจ้าส่วนสีม่วงตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะนำไปแลก ไอเทมที่มีภาษามังกรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับ จุดแรกนะ โอเค เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน ผม <laughs> มาหาที่ทำคลิปนะ โอเค ก็อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอหา NPC แป๊บนะ อยู่แถวนี้ น่าจะ โอเค นี่ไง เจอละ โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็เก็บมาได้ 20 กว่าอันนะ ก็มันใช้ 220 นะครับ เพื่อแลก ก็มีทุกอย่างเลยนะครับ ก็ สามารถมาเก็บกันได้เนาะ ถ้ามันไม่ drop เนาะ ก็ไปเก็บจากตรงนั้นเอา นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไป จุดเดิมก่อน โอเค จัดวิวแป๊บ โอเคครับ ก่อนจะไปดูวิธีการใส่ gem นะครับ ผมก็จะขออธิบาย คุณสมบัติของธาตุ gem แต่ละธาตุนะครับ ก็จะขึ้นไว้เป็นประมาณนี้นะครับ ธาตุไฟก็จะเป็นการเพิ่ม HP นะครับ 120 หน่วย เพิ่ม MATK 5 หน่วย แล้วก็เพิ่มการตีกระจาย 2 หน่วย แล้วก็ลดพลังไป 1 หน่วยนะครับ ส่วนธาตุน้ำนะครับ จะเพิ่มเป็น HP 240 หน่วย เพิ่ม MATK 2 หน่วย แล้วก็เพิ่ม AP 2 หน่วย เพิ่ม cooldown 6 หน่วยนะครับ แล้วก็ลดสังเกตมา 1 หน่วยนะครับ แล้วก็ธาตุลมนะครับ จะเพิ่ม HP 240 หน่วย เพิ่ม MATK 2 หน่วย เพิ่มซิด4 หน่วย เพิ่มตีกระจาย 4 หน่วย แล้วก็ลดว่องไว 1 หน่วยนะครับ ส่วนธาตุดินนะครับ จะเพิ่มเป็น HP 400 หน่วย แล้วก็เพิ่ม PDEF นะครับ 2 หน่วย แล้วก็เพิ่ม MDEF 4 หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม Crit Rate นะครับ 4 หน่วย แล้วก็ลดกาย 1 หน่วยนะครับ ก็คุณสมบัติก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับหลังจากที่อธิบายความสามารถของ gem ไปแล้วนะครับ ก็มาดู gem ของผมนะครับ หรือว่าแกนนั่นเอง ก็เป็นการใส่มั่วไปที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ศึกษามานั่นเองนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะใส่มั่วแต่ก็พอใส่ตรงสายผมอยู่นะครับ โอเค แล้วต่อจากนี้นะครับ เราจะเอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแบบสายเราแบบมันต้องเน้นไปทางไหนใส่ gem อะไรนะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับผม ก็เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็กดตรงที่เครื่องหมายนั่นแหละครับ โอเค แล้วเราก็มาดูครับตรงลูกศรสีเหลืองนะ มันก็จะขึ้นนะ ถ้าขึ้นลูกศรสีเหลืองคือ สายเราเน้นไปทางนั้นนะครับ ก็คือของผมเน้นกายปัญญาแล้วก็ว่องไวนะครับ ส่วนสังเกตกับพลังไม่ต้องไปเน้นมากนะครับ หรือว่า จะ ปรับอีกทีนึงก็ได้นะครับ แล้วมันแล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับ ก็คะแนนผมก็เป็น 29,000 นะ ก็ยังน้อยอยู่ โอเค อันนี้ผมก็ไม่ได้เติมเลยนะครับ อันนี้คือไม่ได้เติมเลยนะ โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าสายของผมเนี่ยเป็น Assassin นะครับ ก็เน้นไปทาง สติ เอ้ยไม่ใช่ เน้นไปทางกายแล้วก็สติปัญญาแล้วก็ ว่องไวนะครับ ก็จะเป็น ดินไฟแล้วก็ลมนะครับ 3 อย่างนี้นะที่เน้นหนักๆหน่อย ส่วนอย่างอื่นก็ ใส่ที่หลังได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะมาแนะนำ การใส่ gem นะครับของแต่ละสายนะ ก็ไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้นะครับ สามารถนำไปปรับใช้กันเองได้เนาะ ก็เริ่มจากสายดาบก่อนเลยนะครับ ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ โอเคสำหรับสายดาบนะครับ ผมก็ขอเน้นไปทางที่แนะนำไป ธาตุไฟนะครับ 9 เม็ดนะครับ แล้วก็ธาตุน้ำ 5 เม็ด แล้วก็ ธาตุลมนะครับ 2 เม็ดนะ อันนี้คือที่แนะนำนะครับ ส่วนสายปืนนะครับ สายปืนนะครับ ก็มันเป็นตัว damage เยอะอยู่แล้วเนาะ ก็ผมขอ แนะนำให้ไปที่ ว่องไวนะครับ คือธาตุลม 9 นะครับ แล้วก็ธาตุไฟ 5 นะครับ แล้วก็ธาตุดินสัก 2 เนาะ กันแบบไม่ให้มันตายง่ายเกินเนาะ ต่อไปนะครับสำหรับสาย Assassin นะครับที่ผมเล่นนะ ผมขอแนะนำให้ไปเป็น ธาตุไฟนะครับ 9 แล้วก็ธาตุลม 5 นะครับ แล้วก็ธาตุดินนะครับ 2 ก็ไม่ให้มันล้มง่ายเหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกับสายปืน แล้วก็ สายอีกสายหนึ่งนะครับ เป็นสายอะไรอะเขาเรียกว่า เอาเป็นว่าผมเขาเรียก Soul Dancer ป่ะประมาณนั้นนะครับ ก็แนะนำให้ไป ธาตุไฟเหมือนกันนะครับ 9 แล้วก็ธาตุน้ำ 5 ธาตุดิน 2 นะครับ อันนี้คือที่ผมแนะนำมานะครับ ไม่ต้องไปแบบใส่ตามก็ได้นะ หรือใครที่ไม่รู้ก็ใส่ตามนี้ก็ได้ครับ ก็ไม่ผิดอะไร แต่ว่าสามารถนำไปปรับใช้กันเองได้นะครับผม โอเคครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ผมไปหามานะครับ ก็ ส่วนเรื่องการใส่ gem นะครับ ไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้เนาะ ส่วนใครที่แบบไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่ตามผมแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ ฝากให้กด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติม ก็เมนไว้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ